สมงของถุงใต้ตานะคะก็ตอนนี้ค่ะพี่เบริร์ดวัย6.5ปีซึ่งจะมีถุงใต้ตาตรงนี้ไม่ได้เยอะมากแล้วก็มีริ้วรอยติดการตรงนี้นะคะเราจะมาใช้ตัวอินซัลลี่เห็นดีตรงนี้กันนะคะอย่างถูกวิธีนะคะวิธีแรกค่ะแล้วก็บีบอินซัลลี่เลยมาตรงนี้ประมาณเท่าน,นี้ก่อนท่อเม็ดฟูเขียวนะคะเราก็ผสมน้ําแบบนี้นิดหน่อยไม่เป็นเนื้อแมชแบบนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วนางนะคะแปะเบาๆดคงตาขึ้นนะคะแปะตรงที่มีถุงใต้ตาเบาๆนะคะแล้วก็เกลี่ยตรง หางตาที่เป็นหางตาตกีุเราจินตาตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็แปะลงประมาณท่อนี้แปะเบาเบานะคะเพื่อถูงได้ตาเนี้ค่ะจะไดอ้อันนี้เท่าเมถโ่วเกวเองนะคะแต่ว่าต้องส่วนของทุกส่วนในขาะสามารถยกได้หมดเลยแต่ว่าวันนี้ตาทาถึงได้ตาให้ดูก่อน แล้วก็ผัดต่อให้แห้งจะได้ดูค่ะว่าถุงใต้าตาของพี่เบิร์ดนะคะจะหายภายในกี่นาทีนะคะแล้วควรเอียง้ายให้กับไหล่ยึ้นนะคะลองดูค่ะว่าหางตาของพี่เบิร์ดนะคะริ้วรอยตีนกากําลังจะหายไปนะคะแล้วถุงใต้าตากําลังจะยุบแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะยุบแล้วเห็นไหม เวลาที่เราใชา้อินซาลินเนตนะคะอย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งพูดคุยให้ตัวครีมนะคะเพื่อเซตตัวก่อนแต่ตัวนี้นะคะจะอยู่ได้ประมาณ8ดชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะในส่วนของถุงใต้ตาแบบนี้ริ้วรอยหายไปไหมคะถุงใต้ตาย,ยุบเลยนะคะอันนี้ไม่ถึง2นาทีนะคะหนึ่งนาที30 1สิบหนาที30ทสิบทให้ถุงใต้ตาของพี่เวสเป็นแบบนี้เลยนะคะหายไปเลยอันนี้หายไปแบบไม่มีถุงใต้ตาริ้วรอยก็หายไปไม่มีเลยนะคะ ขนาดยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป่าให้แห้งนิดนึงจะไวไหนนะคะจะไวไหนก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของอินซาลีเอเลตรงนี้ได้เลยนะคะที่เบอร์ท่านนี้นะคะตอนนี้ค่ะปัจจุบันอายุจะ65ปีแล้วนะคะก็ถุงตาตาฝั่งนี้น่าจะเหมือน20ปีตำต้นนะคะเพราะว่าไม่มีถุงเลยถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะคะโอเค